So don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? I'm twenty-three now, but will I live to see twenty-four? The way things is going, I don't know. Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? Been spending most their lives living in the
อ่ะนะครับก็กราบสวัสดีนะครับกับสวัสดีทุกท่านด้วยกันนะครับวันนี้ก็อยู่ด้วยกันนะครับอีกเช่นเคยนะครับกับผมนะครับเจมอินนะครับที่จะพาทุกท่านไปจัดนะครับในส่วนของเกมไฮโลไทยในค่ายของ King's Mine ดัตกันอีกเช่นเคยนะครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนนะครับกดไลค์กดติดตามให้ด้วยกันนะครับหลังจากที่ก็ โดนนะครับเสียดายนะในรอบล่าสุดนะครับเพราะว่า จาก ห้าพัน ที่เราปั้นขึ้นไปได้ประมาณสักอ่า สี่หมื่น มั้งนะครับน่าจะประมาณนั้นนะจาก ห้าพัน ที่เราปั้นกันไป แล้วเล่นไม่เลิก ส่วนกระแสใจตัวเองนะครับก็คือนะครับ ไลฟ์ล่าสุดนะครับเราพลาดนะครับเสียทั้งกำไรนะครับแล้วก็ เสียทุนของเรา ห้าพัน นะครับแต่ว่า อี พี ก่อนหน้านี้นะครับเราก็บวกขึ้นมาถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับก็ลุยกันยาวๆนะครับ มาวันนี้ก็ กรึมๆนะ <laughs> กรึมๆก่อนขึ้นไลฟ์ผมบอกเลยว่าวันนี้น่าจะตึงนะ <laughs> กรึมๆเจ็บทุกดีนะครับอ่ะวันนี้ก็เดี๋ยว เราจะไปเล่นกันที่ห้องไหนดีอ่ะ ผมว่าเดี๋ยวผมจะกลับมาไลฟ์บาคาร่าแล้วนะครับน่าจะเจอบาคาร่ากันในเพจนะครับผมจะกลับมาไลฟ์บาคาร่านำเล่นในเพจนะครับใครที่รอนะครับตำสำหรับบาคาร่าเนี่ยผมบอกเลยว่ารอจัดเร็วๆนี้นะวันสองวันนี้แหละ ผมขอไปรื้อฟื้นวิชาตัวเองหน่อย <laughs> มันเล่นนานจัด อ่ะไปตัวไหนดีครับทุกคนวันนี้ก็จะ หลักๆสองตัวที่เราเลือกนะครับแต่ แต่ผมไปเห็น อี พี เก่าๆของผมนะครับกับเกมน้ำเต้าปูปลา น้ำเต้าปูปลาก็น่าสนใจแต่ว่า <laughs> เสียดายว่าช่อง YouTube ผมอะมันปิวไปช่องนั้นอะถ้าได้ดูคลิปไฮโลเอ้ยไม่ได้คลิปไฮโลดิคลิปน้ำเต้าอะผมบอกเลยว่าจี้จุดจัด วันนี้โชว์กล้ามเหรอเปล่าเปล่า <laughs> วันนี้ไม่ได้โชว์กล้ามร้อนนะมันร้อนรุ่มนะครับ คือประเด็นอะ คือประเด็นมันกึ่มแล้วไงนะ <laughs> เวลากึ่มๆแล้วมาเล่นอย่างเงี้ยคือต้องพูดเลยว่านะครับตึงมือแน่นอน ตึงมือแน่นอนบอกอย่างนี้ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวขอดูกราฟก่อนขอดูกราฟก่อนนะครับ มันมาสี่ละสี่หนึ่งหนึ่ง เอาเรียบร้อยไฟดับ เจ็ด
Check me out.
มาวันนี้วันนี้เราต้องใจล่มๆแล้ว เล่นเสียเมียด่านะ <laughs> อ่ะ กราฟเนี่ย สามห้าหกนะครับ น่าจะเป็นตัวต่ำแหละนะครับ น่าจะต่ำ ไหลสูงเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
สอง สี่ ห้า
สามร้อย รอบนี้สามร้อยเดี๋ยวแคปส่งให้แอดมินก็สิบเอ็ดไฮโลอย่าลืมแคป โดนสิบเอ็ดไฮโลไม่เล่นเจอห้องแบบนี้ไม่เล่นนะ เดี๋ยวขอดูอีกเปิดหนึ่ง ขอตามก่อนนะ คิดว่าไหลสูงใช่ไหม <laughs> เปิดนี้โดนนะ ตัวสยองเลยสิบเอ็ดนะตัวที่ผมเกลียดมาก
หนึ่ง
เฮ้ยดอกนี้ได้คืนอยู่
สอง หก
ดอกนี้ได้คืนนะไม่เจ็บไม่เจ็บอย่างน้อยก็ ทุน ห้าพันสิบหก บาทก็ได้หกสิบอ่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้นะฮะจบไลฟ์นะครับใครที่นะครับ ไปคอมเมนต์นะครับก็เดี๋ยว วันนี้เราเราจะใช้คอนเซปต์อะไรดีอะ พิมพ์ว่าพิมพ์ว่ามั่งมีแล้วกันนะครับใครที่พิมพ์มั่งมีก็เดี๋ยวเราไปสุ่มแจกกันที่ใต้คลิป description นะฮะวันนี้ก็ถือว่า
สอง สาม
เราจะมาแจกกันแหละนะครับได้ไม่ได้ไม่ได้หรือเสียหรือได้ก็เดี๋ยวจบไลฟ์เดี๋ยวว่ากันนะครับ
หก
<laughs> อ่ะเห็นไหม เรามาเข้าเรื่องดีกว่า เราพูดถึงสิบเอ็ดไฮโล มาสาม สาม สามตัวติดแบบขั้นกลาง เราจะรอดูจนกว่ามันจะมาอีกรอบหนึ่งอะถ้ามันมาอีกก็เปลี่ยนเลยไม่น่าเล่นนะครับต่ำวะ <laughs> ได้แต่ถ้าลงจริงๆอะมันได้สองสามนะ อ่ะต่ำแล้ว
หนึ่ง หนึ่ง
เดี๋ยวมาขอดูอีกสองสามเปิดแล้วกั่นนะครับ
สี
ขอพักสองสามเปิดนะครับเพราะว่า อี พี ที่แล้วนะครับเราเจ็บ เราเจ็บเพราะว่าเราใจร้อนเกินไปหน่อยนะครับ เราเจ็บเพราะว่าเราใจร้อนเกินไปหน่อยอันนี้ก็ มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นไอ้นี่ของส่วนตัวเขาเรียกอะไรอ่ะความความประ, ประมาทนะครับหรือว่าชะล่าใจนะก็ถือว่าผมก็โทษตัวเองอ่ะเล่นได้ทุน ห้าพัน เล่นได้ สี่หมื่น อย่างนี้นะครับไม่เลิก
สาม หก
ตัดสูง
หก
อืม ถ่ายถูกไหมนะตัดสูง มันเป็นห้องตัดจริงๆนะครับดูง่ายๆเลยนะครับอยากเห็นไหมตรงเนี้ย ต่ำสูงต่ำนะครับอย่างที่ผมก็เคยบอกทุกคลิปว่าส่วนใหญ่นะครับเวลาที่ถ้าเราถ้าเราไม่เล่นนะให้เข้าไปสังเกตพอนะครับในวันที่เราไม่เล่นนะให้ไปสังเกต pattern นะครับของเกมส่วนใหญ่ไฮโลไทยอ่ะมันจะออก pattern เดิมๆนะครับหรือว่าตามที่ผมเคยบอกว่ามันจะออกหน้าต่ำ เออ
สอง สี่ หก
สองสี่หก สองสี่หก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูลายนี้ดีกว่าปกติอ่ะมันจะออกเป็นหนึ่งสองหนึ่งหรือว่ามันอาจจะเป็นหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งก็ได้อันนี้ก็ต้องต้องต้องดูว่าลายเกมก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าถามจริงๆอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะออกแบบเดิมๆเลย อ่ะขอเล่นเบาๆก่อนนะครับ สี่เอี่ยวสาม ปึ๊บโอ้โห
สี่สี่หก
สามว่ะ สี่สี่หกลายหกออกบ่อย เรียกใจเป็นมาว่ะอ่ะผมเปลี่ยนห้องดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งว่ะผมคาใจกับเปิดนี่ว่ะ มันต้องตัดดิวะ แต่ผมกลัวถ้าเราเล่นตัวโต๊ดเราอาจจะตายก็ได้นะแต่ว่า ผมว่ามือก็ต้องมาผมชอบอ่ะ โอ้โหตัวคุณโดนสามจุดแต่ว่า มา ฮึบโอ้โห
หนึ่งสองสอง
คืนไหมคืนไหม เออยังไม่เจ็บยังไม่เจ็บ ไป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  มันมาเป็นลายหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่ง สูงไหล อย่าอย่าอย่าให้มันอย่าให้มันไหลเลย นะครับเห็นไหมมันก็ออกเป็นแพทเทิร์นเดิมแต่ว่าที่ที่ผมดูนะ กว่าผมจะจับจุดมันได้เนี่ยก็คือ อะไรนะห้องไม่สวยใช่ห้องไม่สวยอะ ต่ำไหม ปึ๊บนั่นไงกูว่าแล้ว
หนึ่ง สองห้า
อ่ะดูมันจะมาต่ำอีกไหมอ่ะ เป็นอย่างที่คิดไหมอาจจะเป็น หนึ่งสามสามนะครับหนึ่งสามสามหรืออาจจะเป็นโผล่สิบเอ็ด อืม แต่กลัวมันจะเป็นกลัวมันจะออกต่ำแต่ว่าตายตัวโต๊ดไงในรอบนี้ อ่ะแค่นี้แล้วกันนะครับ คุมนะคุมโทนไหมคุมโทนตัวโต๊ดหน้าต่ำ นี่ไง
หนึ่งสี
เห็นไหม่
สี่
ผมบอกแล้ว มาตามตายตัวโต๊ด หนึ่งสามสาม หนึ่งสามสาม หนึ่งสามสามเนี่ยอะในรอบนี้บางคนอาจจะเล่นตัดนะครับบางคนอาจจะเล่นตัดก็ ก็ต้องกระทบในรอบหน้าด้วยนะครับเอาจริงๆอ่ะ เพราะว่าห้องนี้สิบเอ็ดเนี่ยมันออกหลายรอบนะครับ ถ้าใจจริงผมอยากอยากเล่นสูงนะแต่ว่าผมไม่อยากใจร้อนลงนะครับขอดูก่อน นี่ไง
สามห้า ห้า
เล่นได้เล่นเล่นเล่นตัวสูงได้แต่ว่าตัวโต๊ะตาย ผมยังจับจุดไม่ได้ว่า ควรจะลงตัวโต๊ะตาไหนแต่อันนี้จริงอ่ะผมรู้ว่า อ่าสกอร์มันจะออกอะไรแต่ว่า แต่ว่านะ ส่วนใหญ่ผมจะตายตัวโต๊ด แต่ถ้าผมเล่นเล่นทบสูงต่ำอะไรเงี้ยคือมันรอด อ่ะตัด
หนึ่ง สอง สอง
หนึ่งสองสอง ลายอย่างนี้นะครับอ่ะก็ต้องตามตัวต่ำ แต่ไม่รู้แต่ตัวโตหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอดูก่อนผมจะเปลี่ยนห้องละ โชว์หนึ่งสองสามสักหนึ่งหมดเพลงสิ สามสามนี่ไงกูบอกแล้วหนึ่งสอง
หนึ่ง สอง
สาม
สาม
นี่ไงโชว์ไปสักหนึ่งบทเพลงครับ <laughs> เออก็ถือว่าดอกนี้จุกจริงนั่นอ่ะเดี๋ยวพักพักรอบก่อนแล้วกันพักรอบก่อน พักรอบก่อนถือว่าถือว่าโอเคอ่ะ เห็นไหม หนึ่งสองสามกินนิ่มเลยครับกินนิ่มเลย <laughs> หนึ่งสองสามเห็นไหม เอาเรื่อง
สาม ห้า ห้า
รอบนี้เนี่ยครับรอบนี้มันมาสูงต่ำสูง รอบนี้ก็ต้องก็ต้องเล่นต่ำนะครับก็ต้องเล่นต่ำจริงอ่ะการทบด้วยนะครับการทบด้วย แต่ว่ารอบนี้ผมอาจจะไม่ได้เล่น ไอ้นี่นะไม่ได้เต็งต่ำนะอาจจะหวานนะครับ อุ้ย สิบเอ็ดวะเนี่ยสิบเอ็ดวะเนี่ย อึ๊บอุ้ยรอดอยู่
หนึ่ง สอง หก
เจ๋งปะไม่เจ๋งอะไม่เจ๋งแต่ว่าได้ได้สี่สิบ เฮ้ยสูงไหลไม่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  อย่าดีกว่าอย่าให้มันสูงไหลดีกว่า เนี่ยหลักๆนะครับเอาจริงๆอ่ะถ้า ถ้าคนที่มีกำลังนะครับกำลังที่จะเล่นเล่นทบอ่ะนะครับควรเลือกห้อง สไตล์แบบนี้นะครับเต็มที่มันก็จะไม่เกินสักสอง นะครับสักสองสักสามมาเล่นทบได้นะครับ หืม
หนึ่ง สี่ ห้า
หนึ่งสี่ห้าเอ้ย battle นี่ดูตรงนี้ดูตรงนี้ battle นะครับมันอาจจะเป็นสูงต่ำ ต่ำสูงต่ำสูง เออมันอาจจะออกออกสูงได้นะรอบนี้แต่ก็ ก็ต้องดูว่ามันสมสมเหตุสมผลหรือเปล่าเนี่ย มาขอให้สี่ห้าหก ขอดอกจุกหน่อยมา สี่ห้าหกสามสูงก็ได้ปะ สามสูง ฮึบ
สาม ห้า หก
นี่เป็นไง พรุบพรับพรุบพรับ <laughs> สิบสองนาทีได้กำไรสองพันแปด อ้าวผมไม่ได้ใส่นี่นี่หว่า <laughs> เบอร์นะ ไม่ได้ใส่หลอดไหลเหรอ เฮ้ยผมชอบนะแต่ผมไม่กล้าเล่นว่ะสูงไหล สูงไหลนี่ไง นี่ สิบสอง
สองสี่หก
สองสี่หก เนี่ยกราฟกราฟมันมาเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม สองหนึ่งสองหนึ่งสองสอง อืม แล้วก็ เราไม่ได้เปลี่ยนห้องก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะสูงปิ้นนะครับปิ้นมาเม็ดที่สามลายที่สามก็ได้นะครับ แต่ว่าผมขอเล่นสี่ห้าแล้วกันนะครับสี่ห้าสามสี่ แปดสิบอะ สี่มา โอ้โห
สาม
โดนแปดสิบนะครับ
สามห้า
สามสามห้าสิบเอ็ด อืม สิบเอ็ดโผล่มาแล้วก็ประมาณสักสามตัวสี่ตัวนะครับเราได้มาสี่ตัวสำหรับสิบเอ็ด ตัดใช่ตัดนะครับดอกนี้ตัดจริงๆแบบนี้ก็ไม่ไม่สมควรที่จะอยู่แล้วนะครับเพราะว่ากราฟกราฟมันดันสุดของมันจริงๆนะครับกราฟพูดได้เลยว่ากราฟมันดันสุดแล้วนะครับไม่ควรเล่นต่อนะครับอันนี้จริงอ่ะ อ่าคลิปก่อนหน้านี้ โอ้โหนึกว่าสี่มาแล้วน่ะ
สามห้า หก
เห็นไหมลายสามห้าหกเนี่ยออกมาแล้วนะครับ คือ อี พี ก่อนที่ที่แล้วอ่ะนะครับที่เราเล่นได้กันนะครับแต่เราเลิกไม่ได้นะครับเราเลิกไม่ได้เราก็เสียไปก็ถือว่า มันเป็นจุดจุดของผมตรงนี้แหละนะครับเล่นได้แล้วไม่เลิกอ่ะนะครับ ตามจริงเนี่ยพอลายมันเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะครับผมก็ตัดสินใจแล้วนะครับควรเลิกตั้งแต่ตอนตอนนี้แหละเอาจริงๆอ่ะ แต่ว่าผมขอหมื่นหนึ่งแล้วกัน สูงไหลใช่ไหมมีสิทธินะสี่ห้า นี่ไงเห็นไหมสี่ห้า
สี่ห้า ห้า
ผมขออีก สามพัน เลย อีก สามพัน จบนะแยกย้ายแล้วก็เดี๋ยวเราไปแจกกันที่ใต้คอมเมนต์นะครับก็รอไปตามแล้วกัน อ่ะรอบนี้ก็เดี๋ยว ผมขอเล่นต่ำนะ เล่นต่ำแล้วก็ลงหนึ่งสามสี่หนึ่งนะครับสี่สองสี่ต่ำสองหนึ่งสองสาม อ่ะติดสามด้วย ติดไม่ได้นะสามต่ำ ฮึบ
หนึ่ง
ปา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 เหมือนการเล่นได้ไม่ค่อยเลิกใช่
สอง สี่
ผมไม่รู้ผมจะแก้ยังไงนะนินิสัยตัวเองแบบนี้นะครับเล่นได้ไม่เลิกนะเอาจริงๆอ่ะ อีกแปดร้อย อีกแปดร้อยเท่านั้น จบเกมนะวันนี้เราถือว่าทำกำไรรายวันได้นะครับเดี๋ยวก็ไปเจอกันในเพจนะสำหรับบาคาร่าก็เดี๋ยวเราว่าจะ ไลฟ์กันสนุกสนุกนะครับน่าจะ ประมาณนักสี่สามสี่ชั่วโมงแหละนะครับเราจะไปวิเคราะห์บาคาร่ากันนะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ
สี่ สี่ห้า
ช่องนะครับ เจมนะครับเจมออินไลฟ์สดนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำเพจก่อนแล้วกันนะฮะขออีกแปดร้อย อ่ะเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันก่อนดีกว่านะครับว่า ในรอบนี้เนี่ยมันออกมาเป็นสี่สี่ห้าเนี่ยจากกราฟถือว่าออกค่อนข้างที่จะบ่อย นะครับก็ก็เล่นห้องนี้ก็ถามว่าเล่นทบได้ไหมเล่นได้นะ ต่ำใช่ไหม ใช่ลายต่ำอ่ะน่าเล่นนะครับ นี่ไง
หนึ่ง สอง สี่
เอี่ยวสองสี่เสียดายนะครับเราไม่ได้เล่นในออกซ้ำด้วยเนี่ยเห็นไหม ห่างกันไม่กี่ตานะครับ แต่ว่า ผมว่ากราฟน่าจะมา น่าจะมาสูงนะ คิดเหมือนกันไหม คิดเหมือนกันไหม บี หนึ่ง บี หนึ่ง หรือ บี สอง ผมติดหกไม่ทันอะติดหกไม่ทัน โอ้โห ม้อยว่ะรอบนี้
หนึ่ง สี่ ห้า
เจ๊งอะเจ๊ง เจ๊งไปร้อยแปดสิบอ่ะเดี๋ยวผมขอย้ายห้องแล้วกันนะครับขอดอกสุดท้ายนะ ดอกสุดท้ายแล้วก็ถือว่าผมพอแล้วนะครับไม่เล่นแล้วนะ <laughs> ผมขอดอกจังๆเลยนะครับ ถือว่าทุน ห้าพัน วันนี้ก็ถือว่าขึ้นมาได้กำไร ห้าพัน ก็พอแล้วนะครับไม่ต่อนะ
สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวหมดนะครับ
หก หก
สองหกหกเหรอ งานหยาบเลยดิ ผมคิดว่าน่าจะตัดต่ำแล้วล่ะนะครับมาหนึ่งสองนะ หนึ่งสองแล้วก็กราฟสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดเท่ากันเนี่ยอันตรายว่ะ ผมขอดูอีกเปิดหนึ่งแล้วกัน เฮ้ย ต่ำไหมใจผมอยากเล่นต่ำตัดใช่ไหม เฮ้ยเจ็บจี๊ด
หนึ่ง สอง
เจ็บจี๊ด
หก
เจ็บจี๊ด เนี่ยมันเป็นซะอย่างเงี้ยรู้ทั้งรู้แต่ว่าตัวเองไม่เล่น โอ้โห ลงเอี่ยวเอี่ยวต่ำเนี่ยจบเลยนะเอี่ยวต่ำเอี่ยวต่ำจบเลยอย่างเงี้ยหรือว่าหกสอง โอ้ ไปนะครับรอบนี้ขอสูงนะครับ มา ตัวคูณก็ได้อะ ตัวคูณก็ได้อะโอ้โห
สอง
จาน
สาม สาม
จาน ปล่อยไปเถอะ เฮียแล้ว ขาดอีกแปดร้อยไง แปดร้อย <laughs> ว่ากำไรกูโดนเลยอะ มาขอดอกนี้ โอ้โห โอ้กูว่าแล้ว
หนึ่ง สอง ห้า
นี่ไง แปดร้อยเป็นเหตุไงแปดร้อยเป็นเหตุไง เออรู้ว่างี้น่าจะเลิกซะดีกว่าอีก ห่วงแปดร้อยไง อืม อืม โอ้โหไอ้เหี้ยห้าขอห้าเหอะอื้อ
หนึ่ง สี่
ไม่เจ๊งไม่เจ๊งอีกนิดนึง
ห้า
อีกนิดนึง เหี้ยหัวใจจะวายว่ะ ขออีกสามพันจบนะสองพันเจ็ด สองพันเจ็ดเลิกเลย อุ้ย นั่งไม่ติดแล้วว่ะ เดี๋ยวขอพักก่อน อีกนิดเดียว โอ้ย
สอง หก หก
สองหกหกตัดแล้วอ่ะ ต่ำไหลเหรอ อืมกราฟมันมาแบบนี้ผมเออผมก็คิดว่าต่ำมาแหละเอาจริงๆอ่ะ ต่ำสองพันนะครับแล้วก็ติดเป็นสองสามสามสี่นะครับแล้วก็สี่หนึ่งหนึ่งสามสองต่ำนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ จะได้ไม่จะได้ไม่เจ็บเยอะนะอุ้ย อุ้ย ไอสัตว์
สอง สาม หก
ไอเหี้ย กำไรไปหมดแล้วโอ้โหจบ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  โอ้จาน อ่ะขอขอตามอีกแล้วกันอีกรอบนึงนะ เอียวเอียวโอ้โหพ่อมึงตาย
สอง สอง ห้า
เออมึงมาไงเนี่ย โอ้ดูเอาจริงเอา เอาจริงๆคือแบบว่า สองคือสองสามอ่ะแล้วคือหกแบบว่า อยากถ้าถ้าเล่นผ่านโทรศัพท์นะผมกัดแล้วนะโทรศัพท์อะ หน้าจอแตกว่ากัดโทรศัพท์ไปแหละ สูงไหม นั่นไง
หนึ่ง ห้า หก
เอ้ยเสียดายไม่ได้เล่นว่ะ โอ้ยขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงจะได้เลิกแล้ว รอบนี้ผมคิดว่าสูงนะแต่ว่า เล่นได้ผมขอ เต็งมาเลยนะสี่พันนะครับแล้วก็ อ่ะตรงนี้แล้วกัน หมดแล้วอ่ะ เฮ้ยทุกคุณ ขอเหอะขอเหอะ ขอเหอะจาน
สอง
ข่วย
สาม สี่
พอแล้วพอพอไอ้เหี้ยปิดปิดเลยพักแล้วเจอกันตอนเย็นนะทุกคน